ก็ขอย้ำเพื่อความเข้าใจข้วาวันดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกการที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกับคำนะของเปสการีว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแรื่อความตายเป็นของเที่ยงท่านนั้นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้ไว้เสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่าน ต่อไปก็ส่งสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมากแต่ว่าจงอย่าปล่อยอา,อารมณ์ใจให้ตกใน,นด้ของความต่ำต้องดึงใจไว้ในด้านของความดีนั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ขอน้อมนำอภุทธ,ธานสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนเพื่อการฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทำด้วยกระดาษก็ดีเนื้อกระทำด้วยฟังเลือกสั่งก็ดี ปั้นได,ดน้ดีงก็ดีปั้นได้ปูนก็ดีรอได้โลหะก,ก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรกับการไหว้พระคุณมากเกรงว่าเขาจะติถินินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดระการคือยังติดอยู่ในราบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบ ลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำดรรเสริญพอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาทิโลเกออนินิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกเราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนักถ้าสังคมนั้นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้แต่ใจพร้อมยอมรับนับถือด้วยความเคารพจริงด้วยจริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่เจ็ด ได้มาพูดมาถึงนวิธีปฏิบัติจิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มากกำลังนี้จงอย่าให้เครียดปัญดาแทานพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้นเชื่อองค์สมเด็จพระทศพุลคือพระพุทธเจ้าถ้าคาว่าย่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีกคำว่าการมาสุขานิการนิโยท่านแปลว่าย่อหย่อน แต่ความจริงกามะแปลว่าความใคร่เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไปเลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <c oughs> อารมณ์พุ่งร่างก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทำใจแบบสบ,บายๆให้อารมณ์เป็นสุขแต่ความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความพุ่งร่าง แล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราวทำเอาแกกันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืนแต่ใครก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับได้บอกมาแล้วแต่ตอนที่7ว่าถ้าขี้เกียจทำน้อยๆจะได้ผลมากที่เอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่ง ที่วดาท่านครูบาอาจารย์หลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆถามว่าทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว,ว่าทราบด้วยกำลังใจของท่านแต่การที่แต่นึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่องแต่ที่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทางวาจาสิ อย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนยาตมาไม่ใช่คนได้เจตุปริยาณยขั้นวิเศษวิโสหรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้นั่นก็หมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลยอาตานึกเรื่องอะไรขึ้นมาถ้าพูดเรื่องนั้นทันที ทั้งๆท,ที่ยังไม่ออกจากปากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอาตมานึกภาพเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริงแต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็นต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทาไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้ว รู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องไปสู่เป็นพระอรหันต์หรือเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมากจิตท่านมีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับตับถือพระประเภทนี้จะมาเมื่อหนุหนม่มๆบทใหม่ๆระ <c oughs> ยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกัน นั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำท่านบอกว่าตอนหัวค่ำในอยากขยันมากนักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้จะบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อจะมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนำว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดี หายปัสสาวะก็ดีอย่านึกถึงพระพุทธเจ้านะอย่าภาวนานะถ้านึกถึงตอนนั้นภาวนาเวลานั้นถือว่าเป็นการปรามาทพระพุทธเจ้าความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริงไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลา จะถ่ายอุจจาระปัสสวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่เพื่อบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกำลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอาน <c oughs> กุศลก็จาะพาให้ใจของตนและอาทิตย์สมานกายของตนลงนรกไปท่านแนะนำดี <c oughs> ในกนแนะนำด้านไอ้กับเอากําไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆแล้วได้กําไรสูงสงูงนักค้ากําไรแต่ไม่เกินคนถ้าเกินคนนั่นก็หมายความคิดต้องการกําไรเลยนิพพานนี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค่ากําไรเกินควร เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้การอากรรไรแทบบอกว่าอย่างนี้เวลาหัวค่ำอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามากเหนื่อยแต่แต้งแตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทำงานแต่ใจไม่คิดแล้ว พอถึงเวลาค่ําร่างกายอย่ากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลําบากผลดีจะไม่เกิดไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วงคิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัวเมื่อความง่วงเขง้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มี ก,ก็แนะนําว่าถ้าทําไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลําพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งคาตมาตนั่งพับเพียบนั่งเยข้ขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่าง นอนก็ได้เองกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินดเขาเรียกจงกรมเป็นเ่าทาได้ทุกดียาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลียความวุ่นขึ้นมาแต่บอกจงอย่าฟื้นนอนเลยนอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคาภาวนาเพียงเท่านี้แล้วภาวนาให้หลับไป ถ้ากันาาใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌามนมารายจตัดหลับทันทีและท่านก็บอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมงท่านถือว่าเป็นการทรงฌานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจึงกว่าจะตื่นถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังฌานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้ว ข้อนี้บรรดาเ่็นพุทธบริษัทโปรดทราบว่าขั้นของสัญโยตสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้สมาธิไม่สูงเลยคำว่าปฐมฌานจะเป็นเครื่องสังเกตก็คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ตาม ในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนแจ่มใสตามกำลังที่เขาส่งเสียงกันในขณะนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจรารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกพฐสมฌานไม่มีอะไรหนักนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบา,เบา ในกการจเจริญพุทธ,ธานพุติกรรมฐานาน,นี่บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าใช้กําลังใจจับพระรูปประโฉงองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมากแต่ว่าท่านที่จะทำอย่างนี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิพยกุญานในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรของวัญญาถ้าได้มโนยิธิซึ่งมีทิพยุญญาณอยู่ด้วย จริงจะทําได้ถ้าเราไม่ได้หมดสองหมดนี้ก็ใช้จับรูปพระพุทธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคือตอนที่เจ็ด <c oughs> ตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำเอาไว้แค่นี้พอทำแค่นี้พอถ้าถามว่าทำนิดติตหน่อยจะมีในสงหรือจงอย่ลืมว่าทำครั้งละนิดครั้งละหน่อย ทำงณะในน้อยสองสามนาทีย่อมมีอานิสงส์ขณะที่เราทำจิตไปสมาธิเมื่อไรเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งต่้นกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานความดียาสะสมตัวอยู่เสมอ ถ้าถามว่าคนที่ทําความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอาน,นิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นปไะการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมากแต่วันนี้ต้องขอประทานอภัยกับรบรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ในฐานะที่าตมาต้องซ้อมตายมาหลายวาระการตายที่มันตายจริงๆไม่ได้ซ้อม แต่ตายแล้กลับฟื้นคือขึ้นมาเขามาทานอัย,ยดื่มน้ำนิดหนึ่งมันกลับฟื้นขึ้นมาย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นนั้น <c oughs> ข้อ,อความตายตอนต้นมาคุยกันในเวลาสักประมาณ14นาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวัวนะเ,เล็กวันน้อย ท,ทุกวันยอ่อมเมนิสงอาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจำความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุโทโธแต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสัง่งต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุโทโธ พุทโธพุทโธอย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปจะนึกยังไงก็ไม่ว่าพอนอนลงไปพับต้องบังคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟังอแตมาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราะเครื่องลงอายาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้ว ไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลกมันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็กขาดทันทีทันใดไอ้การกลัวทำไมกลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่ได้กลัวแม่แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่ไม่เรยวน่ากลัวมากถ้าวันไหนบัเอิญน,นอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธท่านฟัง หรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็ตามท่านไม่ได้ยินเมื่อเอินเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วท่านจะปลุกให้ตื่นให้มาภาวนาว่าพุทโธก่อนก่อนจะหลับที่ต้องภาวนาพุทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทำไมไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋ยวนี้นอนว่าทาัทาง้งท่านเองก็พุทโธพุทโธพุทโธ ก็ไม่ใช่พู้โทษเป,ป็นไกลเป็นพูทโทไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไปอาศัยอย่างนี้จนทั้งเป็นเด็กตัวอายุสิบปีเศษแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดกลางกลัวผีไอ้ผีเนี่ยจะมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างและเปล่าก็จำไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็กได้ความรู้สึกมันกลัวมาก ถ้ามีใครก็เราเผาศพกันที่ไหนถ้ามีบิพาดียินเสียงแต่พลมอนก็ดีเท่ตีกลองประคมศพก็ดีที่ตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอนเวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับทับตีนมุง้งอุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากล่องขึ้นมาบ้าง เร็วผีจะลอดมุ่งขมาบ้างอรมาทับตินมุ้งขไว้ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้น,นั้นเวลากลางวันเข้าห้องเข้าห้องข้างในคือในห้องอะ่ะเขาใช้งานไปนหยิบอะไรในห้องก็าตามก็ยังกลัวผีตอนกลางว,วันทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออก ถอยหลังมาหาประตูเกรงว่าผีจะมาจับหลังในเมื่อท่านแม่เ่็นบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ปกติผีนี่กลัวคำวาพุทโธคือกลัวพระพุทธเจ้าเป็นอนุนวาตในเมื่อท่านบอกท่านก็นเลยบอกว่าต่อนนี้ไปท่านนึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาวาพุทโธท,ทันที ถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบารมีของพุทเดชปรสสัมาธรรมพุทธเจ้าจงช่วยกำจัดผีไปไกลแสนไกลแล้วภาวนาวพุทโธในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาวพุทโธแต่ความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาวพุทโธญาโยมฟังตอนนี้แล้วก็จําไปด้วยนะ ว่าแต่มาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบวชแล้วนี่เข้าใจชัดตอนที่บทใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปานคืนวันหนึ่งลูกก็มาเช้ามุดเจริญพระกรรมฐานเช้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดนนต้องตื่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นไปแบบนั้นเป็นปกติ พราะชิงกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นเขาเดือตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้างล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัสวสมนต์เสร็จถึงเวลาตีสองตรงลุกขึ้นจเจริญประกรรมฐานคือมานั่งประกรรมฐานภาวนาตามอธิยาัยมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่าง จะลางหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดเช่ไม่เมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้งสองรอยคนกว่าโดดที่ชานตึงตังคมคลามก็มองดูอ,อะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวเท่านั้นก็เลยสงสัยตัวน,นั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้นว่าไอ้พู้นี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้ เลิกล้างหน้ามาสวดมนต์มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดมาตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมฐา,านมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตีสี่เลิกพระพระลุกขึ้นสวดมนต์ตอนนั้นเป็นนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคล่อมอกก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบไหว้ตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว พอะจะับมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้จะว่ายังไงมันก็ว่าตามว่ากระถาขับผีเพราะว่าไปจกมันบอกว่ากูไม่กลัวว่าอีบทหนึ่งมันบอกบทนี้มึงได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่อยครึ่งนแสดงว่าผีคนนี้เรียนมามากตอนไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหน ก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพระก็ดีเป็นโกูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบาร,รมีของพระพุทธเจ้าค่อยช่วยกำจัดผีตัวนี้แล้วนึกภาวนานในใจว่าพุทโธและเป่าพรวดเดียวเจ้าผีก็โดดโหกเมงเกงแก้โดดวิ่งหนีไปเลยนี่ธรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆเกจะว่าท่านหลอกเขาไม่ได้ผลมากรดปรากฏสมัยเมื่อบทพรรษาแรกแล้วมาว่าถึงผลงอีกผลหนึ่งต่อมาอายุสิบปีเสรศจๆก็เกิดเป็นโรคอหิวาตายกับเขาแต่ตอนเป็รคอิวาใหม่ๆร่อมเติมท้องเดินใหม่ๆท่านแม่ก็ภาวนาว่าพุทโธ แล้วท่านพระพุทธรูปมาตั้ง้เห็นพอเติมบอกมองดูพระพุทธรูปแล้วว่าภาวนาวาพุทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรคมันเจ็บมันเสียท้องหรือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรงหมดแรงแต่สติยังดีใจก็ภาวนาวาพุทโธ ตอนนี้ลืมตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคเถิเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกุณลีเทพบุตรภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตอนนี้หลับตาแล้วไม่อยากลืมตาเห็นภาพรูปลอยข้างหน้าสายเจ้าสาสะอาดมากเหลืองอราม ภาวนาไปภาวนาไปพระรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีผลน่สุดก็กลายเป็นพระสงแต่ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนาหัะโมไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสียตอนนั้นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิศมานกาย เมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ไปเป็นคนแต่ไม่ใช่นคนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้นคนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่ากมไม่ทราบเนื้อเป็นแก้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆและพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชดาด,ด้วยเป็นทองคําทั้งหมด แล้วก็เหนือทองคําผิวทองคําทั้งหมดประดับปว้ดิพเพชรแพรวพรายป็ัยับเป็นเพชรวยเป็นใบรรกายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามที่มันเบาหมดจะยกย่างไปทังนั้นมันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอยๆยมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลมตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่บางไปหาท่านลุงบางเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็ผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าเสียดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสุกกรกเบิดอเกินมันมีแต่ความสุกกระเบมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกกลใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วสายเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเพื่อประดับประดาวสวยสดงงามนักประดับประดิเพชรเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลยในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปย,ยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณ200คนมีหคนหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอวบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนับกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลาบรรเหลือน้อยบรรดาเท็มพุทธบริษัทก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กางตำราออกมาเปิดพับเขาบอก หลานไม่อยู่ในบัญชีไปกับลุงไม่ได้กลับเขาบานเสียอาตมาก็นึกในใจาแต่ลุงนี่บ้าถามว่าไปไหนดันบอกก็ไม่มีในบัญชีก็ยบ์บอกเราว่าไปไหนสักคำก็ไม่บอกต่อมากถามคนตรงกลางตนหลังเขาก็พูดเหมือนกันก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหนึ่งกิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆ มันไม่รู้สึกเหน่อยเขาเข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปเข้าป่าละเมะไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสำรวจคนด้านทั้งด้านโน้นเป็นนรกยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักของ่าย,ายมมีอาคารสามหลังและมีคนประเภทเป็นมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆก,กลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้าง มีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือคอนบ้างถือหอกบ้างถือกระบอกมาคุมอยู่กลุ่มละคนถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสนักของพญายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนรกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทำความดีเขาจับนำมาลงโทษใหม่ เห็นคนเดินออกมาจากสนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสุนรกชี้เป็นในขนดข้างหน้าไกลมากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้าท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่นถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูได้มั่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาด้วยพุทโธระรัรงก็ตาม รือภาวนาว่ายังไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลุงปล่อยให้ลงไปลุงมีโทษจะต้องถูกทำโทษห้อยหล่กลับท่านก็แนะนำว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลงุงแล้วมาที่นี่ลงุงใ่ยดูทุกอย่างก็เป็นความจริงทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันที นึกถึงลุงลุงก็ามาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรกอยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานถ้านเห็นหมดจูกใกล้ๆเป็นนว่าบรรดาทต่พุทธบริษัททั้งหลายการคัาพานนาว่าพุทโธไม่จะเล็กน้อยถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานี้จะพูดไปก็พูดไม่ไหวบรรดาทั่พุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอดีสําหรับในตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์คุณผลจงมีแด่บรรดา่ต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี